ข้อนี้ห้ามผิดนะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรยากเลย ข้อนี้เป็นเรื่องของการแก้อสมการล็อกธรรมดาเลยนะครับ เขาบอกว่าจงแก้อสมการล็อก x บวก1แล้วก็3โอ้ง่ายมากนะครับ อสมการต้องระวังอย่างเดียวคือระวังเรื่องฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดนะครับ ก็คือให้ระวังเรื่องฐาน ถ้าเกิดฐานมากกว่า1เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าฐานน้อยกว่า1แต่มากกว่า0นี่เป็นฟังก์ชันลด แล้วฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดมันต่างกันยังไงก็คือว่าถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย เครื่องหมายอสมการช่างหัวมันเป็นไปตามนั้น แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันลดต้องกลับข้างเครื่องหมายอสมการ รู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนื่องจากว่าฐานเนี่ยมันคือเป็นฐาน2มันมากกว่า1เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเครื่องหมายอสมการ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดต้องกลับเครื่องหมายนะครับ เพื่อเรายกกำลังฝั่งนู้นได้เลย เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่า x บวก1น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอบ2กำลัง3นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x บวก1เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ8เพราะฉะนั้นก็ได้ว่า x น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ตอบ7ตอบแค่นี้ถูกไหม ผิดนะ ใครตอบแค่นี้ผิดนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งในการทำโจทย์ล็อกก็คือว่าสิ่งที่อยู่ใต้ล็อกจะต้องเป็นบวก นี่คือเงื่อนไขสำคัญ ก็คือว่า x บวก1ต้องมากกว่า0เท่ากับก็ไม่ได้นะ ต้องมากกว่า0นะท่องเอาไว้นะครับ ไม่งั้นไปทำโจทย์ล็อกนี่เสียโอกาสมากๆเลยอุตส่าห์แบบทำได้นะครับ จึงได้ว่า x จะต้องมากกว่าลบ1แล้วก็เอา2คำตอบนี้มาทำรายการตอบ intersect กันนะครับ เพราะมันต้อง ตรงตามเงื่อนไขนี้และนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายคือช่วงมากกว่าลบ1คือเปิดลบ1แล้วก็ ปิด7นะครับ เปิดลบ1แล้วก็ปิด7นั่นเอง